สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเฟิร์นนะคะ เฟิร์นจะพามาทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยสอนภาษาจีนอันดับต้นๆจากประเทศจีนค่ะ ที่มาเปิดสาขาในประเทศไทยนะคะ และที่นี่คือมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่งกรุงเทพค่ะ หรือ BLCU Bangkok นั่นเอง BLCU Bangkok ตั้งอยู่บริเวณโรงเรียนอัสสัมชัญพาณิชยการซอยสาทร13 ค่ะ สถาบันสอนภาษา BLCU Bangkok มีหลักสูตรอะไรบ้างไปดูกันค่ะ 1. หลักสูตรภาษาจีนต่อยอดปริญญาตรี 2. หลักสูตรภาษาจีนทั่วไปเรียนวันอาทิตย์ 3. หลักสูตรเทคนิคเตรียมสอบ HSK 4 และ HSK 5 4. หลักสูตรระยะสั้นปรับพื้นฐานภาษาจีน และ BLCU Bangkok ยังเป็นศูนย์สอบระดับความรู้ HSK 1-6 อีกด้วยค่ะ BLCU Bangkok เป็นสถาบันที่เชี่ยวชาญด้านการสอนภาษาจีนให้กับชาวต่างชาติโดยเฉพาะค่ะ หลักสูตรของ BLCU Bangkok วางโครงสร้างโดยมีแบบแผนตั้งแต่ระดับภาษาจีน ต้นกลางสูง สอนโดยคณาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านการสอนภาษาจีนให้กับชาวต่างชาติโดยเฉพาะค่ะสำหรับผู้ที่มาเรียนภาษาจีนกับ BLCU Bangkok ทุกหลักสูตร เมื่อเรียนจบจะได้รับ certificate จาก BLCU Bangkok ไปด้วยค่ะ และตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่อาคารเรียนมองฟอร์ดซึ่งเป็นอาคารเรียนของสถาบัน BLCU Bangkok ค่ะเฟิร์นจะพาไปชมบรรยากาศการเรียนแต่ละห้องเรียนเป็นอย่างไร และที่นี่มีfacility อะไรบ้างที่อำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษาไปชมกันเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อของ BLCU Bangkok มีดังนี้เลย